สำนวนมะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูก หมายถึงคนที่พูดจาตลบตะแลง กลับกลอก เอาตัวรอดเก่ง รู้จักใช้คำพูดพลิกแพลงเอาตัวรอด จนคนฟังไม่สามารถจับคำพูดได้ทัน เป็นคนปลิ้นปล้อนกะล่อน ไม่มีความจริงใจกับใคร เปลี่ยนไปอย่างนั้นที อย่างนี้ที จนหาความจริงไม่ได้ และความหมายของสำนวนที่ว่า มันจึงเป็นคำอธิบายถึงอุปนิสัยของจิตรกรหนุ่มรูปหล่อที่มีชื่อว่า คาซอสได้เป็นอย่างดี คาซอสเขาเป็นจิตรกรในอาณาจักรเล็กๆ ที่มีชื่อว่าบาเบนเฮาเซน เขานั้นขึ้นชื่อเรื่องความปากหวาน และเจ้าชู้พอๆกับฝีมือวาดรูปของเขา แม้กระทั่งนายจ้างคนสำคัญอย่างแกรนด์ดัชเชสของเมือง เขาก็ยังไม่วายที่จะโปรยเสน่ห์ใส่และหยอดถ้อยคำหวานๆใส่พระองค์ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จิตรกรคนเก่งจะเจอกับคนจริงเอาเข้าแล้ว แกรนด์ดัชเชสได้คว้าใบหน้าสุดหล่อมาจูบทันทีที่พระองค์รู้ถึงจุดประสงค์ของเขา แต่ต่อให้ชายหนุ่มจะขึ้นชื่อเรื่องความกะล่อนและปลิ้นปล้อนแค่ไหน แต่จะให้เขามีความสัมพันธ์กับคนอายุรุ่นราวคราวแม่ เขาก็ทำไม่ลงเช่นกัน จิตรกรหนุ่มได้พยายามยุติสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ และกลับไปทำงานของตนให้เรียบร้อย เมื่อไม่ได้ดั่งใจแกรนด์ดัชเชส นางจึงได้บ่นลอยๆว่าการวาดรูปของเขานั้นใช้เวลาแสนจะนาน จิตรกรหนุ่มผู้มีวาทศิลป์พอๆกับฝีมือวาดรูป เขาได้พูดกับแกรนด์ดัชเชสว่าภาพวาดเสมือนมันต้องใช้เวลา ดังเช่นกับการล่อลวง หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ถูกรับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงที่ทางพระราชวังจัดขึ้น ที่งานเลี้ยงนั่น เขาได้เจอกับหญิงสาวที่สามารถตรึงใจเขาตั้งแต่แรกเห็น เธอคนนั้นมีใบหน้าที่สะสวย กิริยามารยาทแสนจะเพียบพร้อม จิตรกรหนุ่มยิ่งหลงใหลในตัวเธอมากขึ้น เมื่อเขาพบว่าหญิงสาวตรงหน้าไม่ได้หลงใหลในคำพูดแสนหวาน และพรสวรรค์ที่เขาแสนจะภูมิใจ ขณะที่จิตรกรหนุ่มกำลังบรรจงวาดความประทับใจในสมุดเล่มเล็กของตัวเอง แกรนด์ดัชเชสได้เดินมาพูดคุยกับเขา นางที่เห็นใบหน้าโศกเศร้าจากชายหนุ่ม นางจึงได้ถามว่าเขากำลังแอบมองใครกัน คาซอสได้ชี้ไปยังหญิงสาวหน้าตางดงาม ที่กำลังยืนเคียงข้างกับพ่อแสนดุของเธอ แกรนด์ดัชเชสได้เล่าว่าหญิงสาวคนนั้นมีชื่อว่าเอเรนการ์ด พ่อของเธอเคยเป็นองครักษ์ของกษัตริย์องค์กร เป็นบ้านที่เข้มงวดมากทีเดียว นางได้บอกแก่คาซอสว่าอย่าเศร้าไปเลยที่สาวคนนั้นไม่ได้ตกหลุมที่วางไว้ เพราะไม่นานมานี้ได้มีคนบอกแก่นางว่าการล่อลวงมันต้องใช้เวลา ซึ่งที่จริงแล้วสาเหตุที่แกรนด์ดัชเชสได้เชิญจิตรกรหนุ่มมาเป็นแขกในวันนี้ เป็นเพราะนางประทับใจในพรสวรรค์การล่อลวงของเขา แกรนด์ดัชเชสพูดอย่างร้อนใจว่าในเวลานี้บัลลังก์ที่อยู่ในมือของนางนั้นยังไม่มั่นคง เนื่องด้วยแกรนด์ดยุคคนก่อนไม่มีบุตร พระสวามีของนางก็ไม่ได้สืบสกุลโดยตรง ตอนนั้นจึงเกิดการชิงบัลลังก์ขึ้นระหว่างเครือญาติ ซึ่งสุดท้ายพระสวามีของนางก็สามารถเอาชนะมาได้ และตอนนี้ลูกพี่ลูกน้องของแกรนด์ดยุคที่มีชื่อว่าเขามาโบสกับคุณหญิงออซิล่า พวกเขาจ้องจะแย่งตำแหน่งนั้นไป ปัญหาตอนนี้ก็คือแกรนด์ดยุคป่วยหนัก องค์ชายจะสืบบัลลังก์เมื่อใดก็ได้ แต่เขายังไม่ได้แต่งงานเลยยังสืบบัลลังก์ไม่ได้ แกรนด์ดัชเชสไม่มั่นใจว่าองค์ชายจะได้ครองราชย์หรือไม่ เพราะดูเหมือนเจ้าชายจะไม่ชายตามองสาวๆที่อยู่รอบตัวเลย นางเลยอยากจะให้ชายหนุ่มรับหน้าที่คอยสั่งสอนชีวิตรัก กามราคะ และกระตุ้นไฟตัณหาในตัวองค์ชายโลธา ให้เขามีพระมเหสีโดยเร็วที่สุด แกรนด์ดัชเชสได้พยายามล่อลวงชายหนุ่มด้วยค่าตอบแทนที่แสนมากมาย และเมื่อนางเห็นว่าชายหนุ่มยังมีท่าทีที่ลังเล นางจึงมองไปยัง Ehrengard และบอกกับเขาอีกครั้ง ว่าเขาจะขออะไรก็ได้ จนสุดท้ายจิตรกรหนุ่มก็ได้ตกลงรับทำ โดยมีเงื่อนไขคือ แกรนด์ดัชเชสต้องนำ Ehrengard มาให้เขาวาดภาพให้จงได้ ตอนนี้จากจิตรกรหนุ่มไส้แห้งที่ค้างค่าเช่าบ้านมาหลายเดือน เขาได้ชำระหนี้ต่างๆ และย้ายไปอยู่ในพระราชวังเป็นที่เรียบร้อย และด้วยความสามารถที่เป็นเลิศของเขา เขาจึงสามารถตีสนิท ปลุกตัณหา และแต่งเติมจินตนาการในตัวของเจ้าชายได้อย่างไม่ยากเย็น จนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม จิตรกรหนุ่มได้ไปขออนุญาตให้เจ้าชายติดไปยังปราสาทลอยเชนสไตน์ด้วย คาซอสคิดอยากจะจับคู่เจ้าชาย ให้ได้ลงเอยกับบุตรคนสุดท้ายของลอยเชนสไตน์ที่มีชื่อว่าลุดมิล่า และเมื่อทั้งสองออกเดินทาง คาซอสได้ขอให้เจ้าชายเปลี่ยนชุดแต่งเป็นลูกศิษย์ของเขา โดยเขาอ้างเหตุผลว่าเจ้าชายจะได้พิจารณาเกี่ยวกับลุดมิล่าได้โดยไม่ต้องมียศถามาเหนี่ยวรั้ง และด้วยวาทศิลป์ที่เป็นเลิศของจิตรกรหนุ่ม เขาสามารถทำให้สองหนุ่มสาวใกล้ชิดและรักกันอย่างง่ายดาย ภารกิจของเขานั้นเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย แต่เขาก็ต้องผิดหวังเมื่อแกรนด์ดัชเชสบอกว่านางไม่สามารถทำให้ Ehrengard มาเป็นแบบได้ เพราะพ่อของนางได้ยืนกรานอย่างหนักแน่น ไม่ว่ายังไงเขาก็จะไม่ยอม และนับตั้งแต่เสร็จภารกิจ จิตรกรหนุ่มก็ได้กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองดังเดิม โดยในใจของเขาก็ยังไม่สามารถลืมหญิงสาวคนนั้นได้เลย วันเวลาที่ผ่านไป จิตรกรหนุ่มก็ถูกทางราชวังเรียกเข้าไปพบอย่างเร่งด่วนอีกครั้ง แกรนด์ดัชเชสบอกกับเขาอย่างร้อนใจว่าองค์หญิงลุดมิล่ากำลังตั้งครรภ์และมีกำหนดคลอดในอีก4 เดือนข้างหน้า เรื่องนี้จะเป็นข่าวดีแน่ หากองค์หญิงมีกำหนดคลอดในอีก9 เดือน ไม่ใช่4 เดือนข้างหน้า การสัมสอนอาจเป็นเรื่องปกติในหมู่ของจิตรกร แต่ไม่ใช่สำหรับเชื้อพระวงศ์ เจ้าชายจะถูกปลดจากรัชทายาทถ้าได้รู้ว่าเด็กไม่ได้เกิดหลังจากการแต่งงาน และในวินาทีนั้นเอง คนเจ้าเล่ห์ก็ได้นึกแผนการออก คือแกรนด์ดัชเชสต้องประกาศให้ทุกคนในเมืองได้รู้ว่าเจ้าหญิงกำลังตั้งครรภ์ และที่สำคัญแกรนด์ดัชเชสต้องประกาศออกไปด้วยว่าเจ้าหญิงลุดมิลาต้องประทับอยู่บนเตียงหลายเดือน และต้องอยู่ในที่สันโดษและเงียบสงบที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดในแผนนี้เลยก็คือ ห้ามให้ใครเห็นองค์หญิงเลย จนกว่าจะอีก5 หรือ 6 เดือนหลังจากคลอด พวกเขาจะได้โกหกคนทั้งเมืองได้ว่าเจ้าชายและเจ้าหญิงท้องหลังจากการแต่งงาน เขาจะเป็นคนรับผิดชอบหาที่อยู่และรับผิดชอบดูแลงานนี้เอง และไม่เพียงเท่านั้น คาซอสได้พยายามหว่านล้อมให้แกรนด์ดัชเชสได้นึกถึงหญิงสาวที่เพียบพร้อม และจะไม่ปากโป้งประกาศเรื่องราวที่เกิดขึ้น มาเป็นพระสหายของเจ้าหญิงลุดมิลา โดยคนเจ้าเล่ห์นั้นมีหญิงคนนั้นอยู่ในใจอยู่แล้ว เขาเพียงพูดให้แกรนด์ดัชเชสเห็นด้วยเท่านั้น จนสุดท้ายนางก็พอมองออกว่าคุณสมบัติที่เขาพูดนั้นหมายถึง Ehrengard นางจึงพนันกับจิตรกรจอมเจ้าเล่ห์ว่าหากเขาสามารถล่อลวง Ehrengard ได้ นางจะจ้างเขามาเป็นศิลปินประจำที่วัง พร้อมกับบ้านของศิลปินหนึ่งหลัง และถ้าหากไม่สำเร็จ เขาต้องวาดภาพเสมือนของแกรนด์ดัชเชสอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะต้องไม่ปฏิเสธสิ่งที่พวกเขาทำค้างกันเอาไว้ ไม่กี่วันหลังจากนั้นแกรนด์ดัชเชสจึงได้เรียกสองพ่อลูกเข้ามาในวังเพื่อแจ้งเรื่องให้ทราบ แต่ด้าน Ehrengard เธอได้ขอทำหนึ่งสิ่งก่อนที่จะไปยังวังลับแห่งนั้น คือเธออยากจะไปลาคู่หมั้นที่เป็นทหารก่อน นอกจากจะมี Ehrengard มาอยู่ด้วยแล้ว แกรนด์ดัชเชสได้เชิญคนที่นางไว้ใจอีกหลายคนมาอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นหมอ ครูฝึกม้า สตรีชั้นสูง และคนรับใช้อีกจำนวนหนึ่ง โดยชีวิตของเจ้าชายและเจ้าหญิงที่มูเซมบาตนั้น จะมีคาซอสคอยเขียนรายงานให้แกรนด์ดัชเชสอ่านอยู่เสมอ รวมไปถึงแผนการและความคืบหน้าการล่อลวง Ehrengard ด้วย เวลาได้ผ่านไปหลายวัน เขามาโบสกับคุณหญิงออซิล่าที่เริ่มจะได้กลิ่นตุตุ พวกเขาจึงได้วางแผนที่จะมาเยี่ยมทั้งสองพระองค์ที่มูเซมบาต แต่ดีที่คราวนี้คาซอสและเจ้าชายสามารถไล่ทั้งสองกลับได้ทัน ส่วนคู่สามีภรรยาที่ยังไม่ยอมแพ้ พวกเขาได้ว่าจ้างเจ้าของบาร์ในเมืองมูเซมบาตคอยรายงานความผิดปกติในคฤหาสน์แห่งนั้น ในเช้าของวันหนึ่งที่เขานอนไม่หลับ คาซอสได้ตัดสินใจไปยังแม่น้ำที่อยู่ในป่า และสิ่งที่เขาเห็นมันช่างคล้ายกับนางไม้ที่แอบมาเล่นน้ำ และนับตั้งแต่วันนั้น นอกจากเขาจะเป็นคาซอสคนเจ้าเล่ห์เขาก็ได้มีอีกชื่อหนึ่งเพิ่มเข้ามา นั่นคือคาซอสนักถ้ำมอง เพราะเขาจะมาแอบมองและวาดรูป Ehrengard อาบน้ำอยู่ทุกวัน ตลอดหลายเดือนที่ผ่านไป เขาได้พยายามเข้าหา Ehrengard อยู่เสมอ เขาไม่เคยแตะต้องเส้นผมของเธอ หรือจุมพิตที่มือเลยสักครั้ง แต่คนเจ้าเล่ห์ได้เข้าหาเธอด้วยหนทางอื่นๆ ที่เขาคิดมาแล้วว่าต้องได้ผลและปลอดภัย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ เมื่อลับสายตาของเขาไป Ehrengard มักจะออกไปพบคู่หมั้นของเธออยู่เสมอ คู่หมั้นของเธออยู่ฝึกที่เมืองนี้เช่นกันเป็นเวลา3 เดือน และแล้วก็มาถึงวันที่เจ้าหญิงลุดมิลาได้ให้กำเนิดทายาท คาซอสได้นำหญิงสาวชาวบ้านที่เพิ่งจะคลอดลูกมาเป็นแม่นมให้กับเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดขึ้น และการที่เขาได้ไปพรากภรรยาจากหัวอกคนเป็นสามี มันจึงสร้างความเสียใจแก่เขาไม่น้อย สามีของแม่นมได้ไปร้องห่มร้องไห้ที่บาร์ในเมืองทุกวัน จนเรื่องนี้ก็ได้ถึงหูเขามาโบสกับคุณหญิงออสซิล่าอย่างรวดเร็ว สองสามีภรรยาได้สัญญากับชายคนนั้น ว่าพวกเขาจะนำภรรยาของเขามาคืนให้ เพียงแต่ชายคนนั้นต้องทำตามแผนที่พวกเขาวางไว้อย่างเคร่งครัด ไม่กี่วันต่อมาแกรนด์ดัชเชสก็ได้มาแจ้งแก่จิตรกรหนุ่ม ถึงเรื่องที่เขามาโบสกับคุณหญิงออสซิล่าจะมาเยี่ยมพวกเขาในวันพรุ่งนี้ นอกจากทั้งคู่จะได้คุยถึงแผนการรับมือสองสามีภรรยาในวันพรุ่งนี้แล้ว พวกเขาก็ได้พูดถึงแผนการล่อลวง Ehrengard อีกด้วย โดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าของชื่อนั้นก็แอบได้ยินเรื่องที่พวกเขาพูดกันพอดี หญิงสาวได้รีบวิ่งตรงดิ่งไปยังห้องนอนของคาซอสและเห็นรูปหญิงเปลือยมากมายที่อยู่ในนั้น รวมไปถึงรูปภาพที่เธออาบน้ำในแม่น้ำด้วย ด้วยความโมโห หญิงสาวเลยเลือกจะเดินไปในป่าเพื่อดับอารมณ์ที่กำลังขุ่นเคือง แต่เมื่อเธอเดินได้มาสักพัก เธอก็ได้พบกับสามีของแม่นม ที่กำลังร้องเรียกชื่อภรรยาอย่างเสียงดัง ชายคนนั้นได้สารภาพกับ Ehrengard ว่าเขาจะร่วมมือกับเขามาโบสและคุณหญิงออสซิล่าในวันพรุ่งนี้ ขณะที่สองสามีภรรยาได้นำทุกคนไปคุยกัน เขาจะลอบเข้าไปในคฤหาสน์เพื่อขโมยเด็กที่ภรรยาของเขาเป็นแม่นม ถ้าเขาทำตามแผนที่วางไว้ สองคนนั้นสัญญาว่าจะมอบภรรยาของเขากลับมาให้ แต่ตัวเขาเองชักไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันถูกต้องหรือไม่ เขาจึงได้มาร้องเรียกชื่อภรรยาเพื่อถามกับหล่อนว่าต้องทำยังไงกันแน่ แต่แทนที่ Ehrengard จะนำเรื่องนี้ไปบอกแก่แกรนด์ดัชเชส นางกลับสั่งให้ชายคนนั้นทำตามแผนเหมือนเดิม ในวันรุ่งขึ้น จิตรกรนักถ้ำมองก็แอบไปรอ Ehrengard อาบน้ำเช่นเดิมเหมือนทุกวัน แต่ดูเหมือนว่าวันนี้หญิงสาวจะไม่ได้มาอาบน้ำที่แม่น้ำ เขาจึงกลับคฤหาสน์ด้วยความหงุดหงิดใจ แต่ความหงุดหงิดใจของเขาทั้งหมดก็ได้มลายหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อหญิงสาวได้มาขอโทษเขาที่ไม่ได้ไปอาบน้ำในป่า เธอได้ปั่นหัวชายหนุ่มว่าเธอนั้นรู้มาตลอดว่าเขานั้นแอบมองเธอ หญิงสาวได้พยายามล่อลวงจิตรกรหนุ่ม โดยการบอกว่าเธอนั้นอยากให้เขาวาดรูปตัวเองในระยะที่ใกล้ชิด เธอได้ขอให้เขาได้เตรียมผืนผ้าใบให้พร้อม หลังมื้อเที่ยงวันนี้เธอจะไปหาเขาที่ห้องเอง และก่อนที่หญิงสาวจะไป เธอก็ได้สอดหนังสือเล่มเล็กของเขาลงในกระเป๋าคืน และเมื่อทุกๆคนในคฤหาสน์ต่างก็ยุ่งอยู่กับการต้อนรับสองสามีภรรยาที่สวนข้างนอก สามีของแม่นมก็ได้ดำเนินตามแผนที่ได้เตรียมเอาไว้ คือเขาแอบย่องเข้ามาและขโมยรัชทายาทไปมอบแก่สองสามีภรรยา แต่ชายคนนั้นก็ได้เปลี่ยนใจและรีบวิ่งออกไปแทน ทุกคนที่อยู่ที่นั่นจึงได้ตามชายคนนั้นไป รวมไปถึงคู่หมั้นของ Ehrengard ที่เห็นความวุ่นวายนั้นเช่นกัน ในเวลานี้ทุกคนต่างก็มารวมตัวกันที่บาร์ในเมือง เขามาโบสได้เย้ยหยันกับแกรนด์ดัชเชสด้วยความสะใจที่เรื่องทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผย แต่ในวินาทีนั้นเอง Ehrengard ที่วางแผนมาแล้วทุกอย่าง เธอก็ได้โพล่งขึ้นมาว่าเด็กคนนั้นคือลูกของเธอ และเมื่อสามีภรรยาคู่นั้นที่ยังไม่เชื่อเรื่องที่เธอพูด เธอจึงได้แสดงละครโดยบอกให้คาซอสนำลูกของพวกเขากลับคฤหาสน์ได้แล้ว และเพื่อพิสูจน์ว่าเธอและคาซอสเป็นคู่รักกัน เธอจึงได้บอกให้จิตรกรหนุ่มได้แสดงหนังสือเล่มเล็กที่เขาคอยวาดรูปเธอเปลือยให้พวกเขาเห็น เมื่อจบคำพูดนั้นของหญิงสาว จิตรกรจอมเจ้าเล่ห์ก็ได้รู้ในทันทีว่านี่คือแผนที่หญิงสาวคนนั้นได้เตรียมไว้หมดแล้ว ด้วยการลงทุนนี้หญิงสาวจึงได้รับความดีความชอบไปเต็มๆจากแกรนด์ดัชเชส และเมื่อสองสามีภรรยาคู่นั้นเดินจากไป จิตรกรหนุ่มจอมเจ้าเล่ห์ก็ได้เป็นลมในทันที และความวุ่นวายก็ยังไม่จบ เมื่อคู่หมั้นของ Ehrengard ที่เห็นว่าเขากล้าทำเรื่องต่ำๆแบบนั้นกับเธอ เขาได้ลั่นวาจาอย่างชัดถ้อยชัดคำว่ารุ่งสางในวันพรุ่งนี้ เขาขอให้จิตรกรหนุ่มมาดวลกับเขาด้วย และเมื่อมาถึงเวลารุ่งสาง ต่างคนต่างก็หยิบปืนคนละกระบอก ผู้ตัดสินก็ได้นับถอยหลังเพื่อเตรียมตัวไปเรื่อยๆ และเมื่อนับมาถึง 19 คนขี้ขลาดก็ได้เผลอลั่นไกใส่เท้าตัวเอง เขาร้องขอให้หยุดด้วยความอัปยศอดสูอย่างที่สุด และในระหว่างที่คู่หมั้นของ Ehrengard กำลังจะยิงปืนใส่ หญิงสาวก็ได้ขี่ม้ามาห้ามคู่หมั้นตัวเอง พร้อมกับเล่าเรื่องให้เขาเข้าใจ และคนที่ดูสนุกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างแกรนด์ดัชเชส เมื่อนางเห็นว่าเรื่องราวทุกอย่างได้คลี่คลายแล้ว นางก็ได้สั่งให้คนขับรถม้าขับออกไปในทันที และหลังจากรอมานาน เจ้าชายโลธาและเจ้าหญิงลุดมิล่าก็ได้นำบุตรคนแรกเข้ารับพิธีศีลจุ่ม Ehrengard ที่ได้สร้างความดีความชอบ เธอได้รับสายสะพายสีน้ำเงิน ที่เป็นสัญลักษณ์ของสตรีสูงศักดิ์เพื่อตอบแทนกับการทำงานอย่างหนักให้กับบาเบนเฮาเซน ส่วนคนเจ้าเล่ห์เขาก็อยู่ที่นั่นด้วย แต่ไม่ได้รับคำสั่งใดๆ และเมื่อเขาแพ้การพนัน เขาจึงต้องทำตามข้อตกลงที่ได้ให้เอาไว้กับแกรนด์ดัชเชสอย่างเลี่ยงไม่ได้ และหลังจากนั้น จิตรกรจอมเจ้าเล่ห์ก็ได้ย้ายตัวเองไปยังโรม เพื่อทำงานศิลปะชั้นสูง และฝึกปรือฝีมือไปด้วย และในเมืองนี้ จิตรกรจอมเจ้าเล่ห์ก็ถูกรู้จักกันในนามคาสโนวา เป็นยังไงกันบ้างครับ หากว่าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าเรียนพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอนก็ต้องกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์และฝันดีนะครับ